สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันศุกร์อ่ามาดูกันว่าชาววันศุกร์เนาะนิสัยและตัวตนของเขาจะเป็นอย่างไร ก่อนฟังทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าคนที่เกิดในวันศุกร์นะ มาดูกันค่ะ ชาววันศุกร์เนาะนิสัยและตัวตนเป็นอย่างไรบ้างคนที่เกิดในวันศุกร์นะ ชาววันศุกร์ต้องบอกเลยว่าเป็นนักต่อสู้นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆ ต้องบอกว่าสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้โดยดีนะ เป็นคนที่มีความเป็นศิลปินนะหรือว่ามีอารมณ์สุนทรีสูงนะไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแค่ไหน เขาจะเป็นคนชิลๆสบายๆ เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันก็แก้ไขไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะนั่นแหละ เชื่อมั่นว่าปัญหาปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้ เขาเป็นคนชิลๆเป็นคนสบายๆนะและเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะ คนที่เกิดในวันศุกร์เนาะนะคะ อะไรอีกที่เป็นนิสัยและก็ตัวตนของคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าเป็นคนรักครอบครัวนะ เป็นคนที่ มีความร่าเริงแจ่มใสเบิกบานสูงนะ เออเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เป็นคนที่มีความ มีความบันเทิงอยู่ในตัวเองนะ ชอบอะไรที่มันเป็นความบันเทิง ความสนุกสนาน ความร่าเริงนะ เอ่อเชียร์กีฬาอะไรต่างๆ อะไรที่มันสนุกสนานเนี่ยเขาชอบนะเขาชอบความบันเทิง ชอบความสนุกสนาน ชอบความหลั่นล้า ชอบความร่าเริง ชอบงานเลี้ยง ชอบงานสังสรรค์นะ ชอบความบันเทิง ชอบความ เริงรื่น รื่นรมนะ เออชอบชอบงานรื่นรมอะอะไรทำนองนั้นนะ เป็นคนลักษณะนี้นะ เวลามีปัญหาก็จะคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จะชิลๆสบายๆ เป็นคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปในชีวิต เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ นิสัยและตัวตนของเขาต้องบอกว่าเป็นคนที่บางครั้งบางที เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแต่แต่อารมณ์เหมือนกัน มีความเป็นศิลปิน ศิลปะสูง มีความ art สูง artist อะมีนะมีความติสติสสูงนะคะ เออ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องแล้วแต่อารมณ์นะ ยึดอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะ ถ้ามีอารมณ์ทำจะทำได้ดี แต่ถ้าเกิดไม่มีอารมณ์ก็คือจะไม่ทำอะไรเลยนะ เออ จะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะ นิสัยและตัวตนของเขาอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนที่ถ้าชอบอะไรนะจะลงลึก ถ้าชอบอะไรแล้วจะจะโฟกัสเรื่องนั้นค่อนค่อนข้างอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็ลงลึกกับลงรายละเอียดเรื่องนั้นนะ แล้วเป็นคนที่มีความใฝ่ดีนะ ขยันหมั่นเพียรนะ เออชอบอะไรรักอะไรจะฝักใฝ่หรือว่า มุ่งเน้นนะในเรื่องนั้นค่อนข้างมากเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองแต่เป็นคนที่รักอิสระนะพร้อมที่จะโบยบินตลอดเวลาคือบางครั้งบางทีถ้าเป็นในพูดในเรื่องของการเรียนอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเรียนก็จะมีความตั้งอกตั้งใจแต่ก็พร้อมที่จะหลั่นล้าตลอดเวลาพร้อมที่จะพักผ่อนตลอดเวลาคือเป็นคนที่เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะตอนไหนที่ขยันขยันเต็มที่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอยากพักผ่อนก็จะพักผ่อนทันทีเหมือนกันนะเออจะทำตามอารมณ์ค่อนข้างมากนะคะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันศุกร์ขอดูพลังงานหน่อยเป็นคนเออเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ ที่ชัดเจนนะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ชัดเจนมีการแสดงออกทางอารมณ์ที่ชัดเจนรักแรงเกลียดแรงนะคะรักใครถ้ารักมากก็รักมากเลยถ้าไม่ถ้าเกลียดมากก็เกลียดมากเลยนะเออจะเป็นคนรักแรงเกลียดแรงรักมากเกลียดมากนะอารมณ์จะขึ้นลงขึ้นสุดลงสุดรักมากหวานแหววก็หวานแหววแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะเออแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยมีพลังงานของความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสอยู่ในตัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโกรธเขาไม่พอใจเขารู้สึกไม่ดีนะคนที่อยู่รอบข้างจะรับรู้ถึงพลังงานตรงนี้เลยว่ามันเหมือนฟ้าถล่มดินทลายนะมันเหมือนโลกนี้มันมืดลงไปหมดมันเหมือนกับว่าโลกนี้มันขุ่นมัวมันอึมครึมไปหมดเลยเพราะว่าพลังงานของเขามันจะส่งออกมาแบบอย่างอย่างชัดเจนนะคะถ้าอารมณ์ดีนี่โอ้โหเหมือนโลกสดใสแต่ถ้าเกิดอารมณ์ร้ายเมื่อไหร่ต้องบอกเลยคนอยู่ใกล้ๆจะรับรู้ถึงพลังงานนี้และจะจะรู้สึกขุ่นมัวไปหมดเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะในเรื่องของความรักนะนิสัยและตัวตนในเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรอะขอดูพลังงานหน่อย โอ้เป็นคนรักครอบครัวนะคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าถึงแม้เขาจะอัธยาศัยดีนะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายพูดคุยกับคนนั่นคนนี้อะไรต่างๆมีอัธยาศัยที่ดีแต่เขาเป็นคนรักครอบครัวรักใครรักจริงนะรักใครแล้วก็ทุ่มเทใจให้กับคนนั้นนะแล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เขารักนะเพื่อความรักนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกในเรื่องของความรักเขาจะเป็นเป็นเป็นคนรักที่ดีมากๆเลยพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวหรือให้ความรักเนี่ยมันสมหวังแล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะในเรื่องของความรักต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีที่สุดแต่ต้องบอกก่อนเขามีเสน่ห์มากมีโอกาสเหมือนกันว่าบางครั้งบางทีแม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครแต่ก็อาจจะมีคนมาหลงเสน่ห์เขานะเป็นไปได้เช่นเดียวกันคือในเรื่องของความรักเนี่ยคือคือด้วยเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆอาจจะมีคนมาให้ความสนใจมีคนถึงแม้เขาจะมีใครแต่เขาก็ยัง top form เขาก็ยังมีเสน่ห์ในแบบของเขาอยู่ก็จะอาจจะมีคนมาให้ความสนใจเขาเป็นไปได้เหมือนกันแต่เขาเนี่ยจะพยายามนะรักษาความสัมพันธ์กับทุกๆคนไว้แต่ว่าในเรื่องของความรักเขาก็จะยังคงรักเดียวใจเดียวอยู่นะคะอะไรอีกอะไรอีกที่เป็นในเรื่องของความรักของเขาต้องบอกว่าเป็นคนที่ บางครั้งบางทีอาจจะดูนิ่งเฉยเนาะนะกับกับคนรักนะอาจจะดูนิ่งเฉยอาจจะดูเหมือนไม่หวานแหววหวือหวาหรืออะไรต่างๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจใยดีนะจริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะนิ่งบ้างเฉยบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวอย่างที่บอกไปมีความติดๆนะมีความเป็นศิลปินสูงเพราะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งบางทีเขาก็อาจจะอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่กับตัวเองแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รักคุณนะเขามีความรักให้คุณมีความปรารถนาดีให้กับคุณแล้วก็พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะแต่ว่าบางครั้งบางทีเขาแค่มีโลกส่วนตัวเท่านั้นเองมีโลกส่วนตัวเท่านั้นเองเนาะอะไรอีกที่เป็นลักษณะนิสัยและตัวตนเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์นะต้องบอกว่าเอ้ยเป็นคนรักครอบครัวจริงๆนะเป็นคนรักครอบครัวรักเอ่อคนรักรักแฟนนะรักคนที่ คนที่เขาให้ความสำคัญมากๆนะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อให้คนที่เขารักมีความสุข เขาจะไม่ได้คบใครแค่เล่นๆเขาจะพาไปพบพ่อแม่เพื่อนฝูงนะคะถ้าเกิดว่าเขามั่นใจเขาพาพาไปเจอแน่นอนและถ้าเกิดว่าเขาพาไปเจอแล้วคุณมั่นใจได้เลยว่าเขามั่นใจในตัวคุณแล้วเขาถึงพาไปเจอเพราะเขารักครอบครัวเขาด้วยนะในเรื่องของความสัมพันธ์คือเขารักครอบครัวเขามากด้วยพอเขารักครอบครัวเขามากเนี่ยเขาก็จะรัก เขาก็จะรัก คู่ครองของเขามากเช่นเดียวกันและเขาก็คาดหวังเนาะ ที่จะทำให้ครอบครัวและคู่ครองของเขาเนี่ยเอ่อ เอ่อเหมือนกับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะเขาจะมีความ มีความรักครอบครัวมีความรักพ่อแม่ญาติพี่น้องนะมีความรัก คู่ครองของเขานะคะแล้วก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เข้ากันได้นะคะสุดท้ายค่ะนะนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันศุกร์ในเรื่องของความรักนะต้องบอกว่าเป็นคนที่เป็นคนตรงๆเหมือนกันนะคนที่เกิดในวันศุกร์นะ เป็นคนที่ อย่างที่บอกไปเขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขก็จริงแต่เขาต้องบอกว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนะแล้วคนที่จะเข้ากับเขาได้ต้องรู้วิธีในการเข้าหาเขาต้องละมุนละม่อมต้องมีการพูดคุยหรือสื่อสารกันที่ดีนะรู้ว่าควรไหนพูดควรไหนตอนไหนควรพูดตอนไหนไม่ควรพูดรู้ว่าควรพูดอย่างไรเพราะเขามีความเป็นตัวของตัวเองเวลาที่ถูก กดดันถูกครอบถูกจำกัดกรอบนะหรือถูกควบคุมเขาจะไม่ชอบนะคะแต่ถ้าเกิดว่า พูดกับเขาดีๆสื่อสารกับเขาดีๆเขาก็จะยอมอ่อนให้คือมันขึ้นอยู่กับการสื่อสารเลยนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยถ้าสื่อสารกับเขาดีๆนะ ไอ้เรื่องยากๆเนี่ยอาจจะได้โดยง่ายไอ้ไอ้ไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ยอาจจะได้โดยยากถ้าสื่อสารไม่ดีนะคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเต็มที่เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามาจำกัดกรอบมากดดันนะหรือว่ามาควบคุมเขามากเกินไปเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะไม่อยู่แต่ถ้าเกิดว่า พูดดีสื่อสารดีนะให้อิสระเขาบ้างให้เวลาเขาอยู่กับตัวเองบ้างนะไม่จำกัดกรอบเขามากเกินไปเขาจะอยู่กับคุณเขาจะเป็นแมวเชื่องๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารกับเขาไม่ดีเขาอาจจะกลายเป็นราชสีห์ที่ร้ายกาจได้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นั่นเองนะคะโอเคใครรับทำนายนะอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยตรงไม่ตรงอย่างไรนะหรือว่าคู่ของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักที่เกิดวันศุกร์ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย